วราวุธโบกธงปล่อยคาราวานจิตอาสาพระราชทาน ส่งทีมพม.ทั่วประเทศเยี่ยมกลุ่มเปราะบาง ทั้งเด็กผู้สูงอายุคนพิการผู้ด้อยโอกาส พม.ร้อยดวงใจจิตอาสาเพื่อประชาชนเฉลิมพระเกียรติ วันที่ 19 กรกฎาคม 2567 เวลา 8:30 น.ที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พม.สะพานขาว กรุงเทพมหานคร นายวราวุธ ศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม คาราวานจิตอาสาพระราชทานกระทรวงพม.ภายใต้โครงการพม.ร้อยดวงใจจิตอาสาเพื่อประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พร้อมนำกล่าวคำปฏิญาณเราทำความดีด้วยหัวใจ จากนั้นเป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรถตู้คาราวานจิตอาสาพระราชทาน นำโดยผู้บริหารกระทรวง ออกปฏิบัติหน้าที่ลงพื้นที่ 10 ชุมชนในเขตกรุงเทพมหานคร เพื่อเยี่ยมบ้านให้ความช่วยเหลือและคุ้มครองสวัสดิภาพประชาชนกลุ่มเปราะบาง ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนทางสังคม อาทิเด็กผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาส